สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ ICE PRATYA Channel นะครับผมแล้ววันนี้เราก็อยู่กับเกม My Hero Ultra Rumble วันนี้ก็มีคู่หูนะเป็นพี่ที่เล่นด้วยกันบ่อยๆพี่ขอเสียงหน่อยพี่
จุกรูจุกรู
<laughs> ก็ได้ซุ่มเล่นมาสักพักหนึ่งละแต่ก็ยังกากเหมือนเดิมวันนี้เราจะมาลุยกัน เราต้องมาแก้มือเอาแชมป์หน่อยนะพี่
จัดไป
จริงๆเกมนี้ก็เป็นเกม Battle Royale คล้ายๆ พับ จี นะทุกคนมีพวก skin นู่น skin นี่ที่ถอดมาจากอนิเมะเลยอะ skill แต่ละตัวก็ต่างกันไป
ไม่
มาอันนี้ก็อยู่ในห้องเตรียมตัวเหมือนอันนี้เลยทุกคนเหมือน พับ จี เลยแต่ในเวอร์ชั่นของ อ่าเป็น My Hero ลงไหนลงไหนเรา ไต้ฝุ่นไหม
この位置ね。
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ไต้ฝุ่นก็ได้วะ
เฮ้ยเพื่อนมัน
ได้หมดอะ ไต้ฝุ่นเนี่ยเฮ้ยอย่ากลัวดิตรงกล่องเลยก็ได้เนี่ยจริงๆแล้วอะ
ข้างหลังแล้วกัน
เฮ้ยไม่มีคนลงกับเราเอ้ยแต่มีคนลงกล่องวะพี่อยากไปนัวกล่องวะ
กล้องไหนเนี่ยเหรอ
กล่องกลางนั่นอะ
เซ็นทรัลพลาซ่า
เออ
俺に従え。
ไม่เคยมาตรงนี้มาฟาร์มตรงนี้เลยวะ
ふん。
ลุงอยู่ไหนวะ
ขอปีนหน่อย
ทำไมพี่ไม่เห็นเรา
อ๋อตรงนี้นี่หว่าไอ้ตรงที่มันมาอันนี้บ่อยๆ
แล้วกูอยู่สูงด้วยเฮีย
รีบฟาร์มพี่รีบฟาร์ม
ต้องลงไปข้างล่างเลย
ふん。レベルアップだ。
มาแล้ว
ถ้าได้ skill ตัวผมบอกด้วยนะ
อืม เก็บให้หมดอ่ะ
へえ。
ฮะมาเจอเหรอวะ เจอตรงไหนเพื่อน
うん。
全員セーフエリアに入ってる。安心。
โอ้ย หลงว่ะ ฟาร์มอยู่ตรงนี้แล้วหลงอ่ะ
เฮ้ย
レベルアップだ。
ใช่ป่ะลุง
เราไม่เคยฟาร์มตรงนี้ไงประเด็นอะ
レベルアップだ。
เก็บหมดก่อน
เฮ้ยลุงเจอแล้ว
ลุยมันพี่ เฮ้ยมันไอไอตัวนี้มันวิ่งไววะตึกนี้ตึกนี้มีของเยอะขึ้นเลยขึ้นล่อเลย
แล้วไปแล้ว เดี๋ยวพี่ไปข้างบนนะ
มันวิ่งไต่กำแพงได้วะไออิชิดะเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย
全方位に。
เจอยัง
ไปไปไหนแล้วไม่รู้
ผมกำลังไปใจเย็น เฮ้ยลุง
เฮ้ยมันมันไม่ได้มีตัวเดียวเนี่ยพี่หลายตัวหลายตัว ไปเล่นโซนอื่นไปไปเล่นโซนอื่น
ลุงอยู่ไหนวะ
ไปเล่นโซนอื่นดีกว่าปะ ข้างนอกข้างนอก ตามวงไปดีกว่า ถ้าอยู่แบบนี้เราไม่ได้ฟาร์มแน่นอนอะ
เจอบีบ เดี๋ยวกี่ทีมแปดทีม
ふん。
เอาลุงดูเอา
พี่เก็บมาเลยเก็บมาเลยถ้าเกิดว่ากดแท็บแล้วเจอการ์ดของผมก็บอกแล้วไม่ drop ให้กันเนาะ
อืม
うん。
ขออนุญาตเติมก่อก่อน
ในมุม
準備はできた。
ในมุม
เติมก่อให้เต็มพี่เติมก่อให้เต็ม
ครับ
skill ผมเพิ่งเวลสี่เองว่ะ
เฮ้ยลุงลุงมันปิดมันปิด
เฮ้ย
ลุงช่วยผมด้วย
片付け。
されてるわ。
เฮ้ย
やだ、何？
この力で
ลุง
壊滅。
ลุงช่วยผมด้วยดิ
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
ลุงมายิงผมไม่เลี้ยงเลยเนี่ย
ช่วยอยู่เฮ้ยมันหลายตัว เฮ้ยมันสามมันสาม
うん。
โอ้โหไอ้เหี้ยจะแปลงร่าง
レベルアップ。
なんです。
แปลงร่างทันปะวะ
ล้มแล้วเหรอ
ลุงช่วยผมหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ผมตายแล้วผมติดอะไรสีทองทองไม่รู้เนี่ย
踏んだり蹴ったりよ。
เฮ้ยทำไมมันเยอะจังวะตรงเนี้ย
残念だ。うん。
ช่วยได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวผมไปชุบที่อื่น อุ้ย
ชาร์จเหรอ
ยังยังยัง
เนี่ยผมโดนน้ำแข็งขวางไว้อะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปชุบที่อื่น
มีใบชุบอยู่เหรอเก็บวิญญาณแล้วใช่ปะ
เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาเก็บแล้วเก็บแล้ว ขออนุญาตหาที่ซุ่มก่อน
เดี๋ยวปะ
ไอ้เหี้ยมีคนซุ่มอยู่ตรงนั้นด้วย
ยาก่อน
準備はできた。
ว่าไงแดกยาเหมือนกัน
残念だ。
เอลพอก็เจ็บหนักเหมือนกัน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะ
行く。
บ็อกซิโน่ก็ยังไม่ตายเว้ย แต่บ็อกซิโน่เลือดเหลือน้อยมากเลย
เฮ้ย
準備はできた。
โอ้โหแม่งตายสองว่าทีมเรา แล้วใบชุบยังไม่ได้สักใบ ตายตาย
แดก
いいね。
โอ้เลือดเต็ม
騒ぐなよ。
ติดหนึ่งในเจ็ดอยู่
運がなかったな。
ได้สองใบแล้วอีกใบหนึ่งไว้พี่ ใจเย็นใจเย็นก่อน
เฮ้ย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ให้ชุบได้แล้ว ตรงนู้นไม่มี โดนฟาร์มไปหมดแล้วอ่ะ
ยังไม่เจอใครเลยประเด็น ต้องเข้าในบ้านปะ ในบ้านก็ไม่มีประตูเข้านะพวกนี้
消えてなくなれ。
เฮ้ย
พังเลย
อ๋อ
助けは来ない。
ผมไปเก็บวิญญาณเพื่อนเผื่อไว้ก่อนดีไหมเนี่ย
いい気分だ。
เออ
เดี๋ยวผมช่วยพี่ก่อน
これで。
เย่
พี่เล่นต่อเลยนะเดี๋ยวผมไปเก็บเพื่อนเองพี่ฟาร์มตรงนี้ต่อเลย
ได้ มาปะ หาฟาร์มก่อน
ขนาดพังตรงพังตึกฟาร์มไปก่อนถ้าเพราะว่าของหาทั่วไปไม่น่าจะอันนี้ละ
พังละ โอ้โห
เฮ้ย airdrop ตรงผมเนี่ยตรงที่เพื่อนตายอ่ะมาได้นะ
ไปแล้ว
へえ。
ให้ดอกเหรอ
เออ airdrop เนี่ยสีเหลืองเนี่ย
เก็บแล้ว
นี่นี่เนี่ยกล่องเนี่ย
ช่วยเปิด
พี่ไปกล่องขวาดิกล่องขวาเล็กอะมีอยู่
ほう、レベルアップだ。へえ。
เหลือหก
พี่มาเก็บ skill พวกนี้ไว้เล่นหน่อย
ほう。
up skill เนี่ยสีทองไอ้สีรุ้งเนี่ย เดี๋ยวผมช่วยเพื่อนกัน
使おう。
ดูได้แล้วเหรอ
เออได้แล้วได้แล้ว
よし。
ใครมากูแปลงร่าง
เก็บเก็บ up skill เก็บ up skill
เฮ้ยทำไมกระเป๋านี้เก็บไม่ได้วะ
ありがとな。へえ。
มายัง
レベルアップだ。
ไปไปครบละครบทีมละ
เพื่อนเพื่อนซาบซึ้ง
ほう。え
ทยอยเข้าฟาร์มเหมือนเดิมก่อน เพราะเราต้องการของอยู่
เฮ้ย อืม
恐れろ。
เฮ้ยลุงกดผิด
เฮ้ยกดอะไรวะ แปลงร่างทำไมอะพี่เสียดายของ
ผิด
じゃあな。
ไม่พี่จะใช้ลูกเตะ
終わらせるわ。
ทำลายตึกไง
レベルアップだ。
เอานี้ก่อนแล้วกัน
うん。
สุด
消えてなくなれ。
เพื่อนมันเล่นอยู่ไหมนะหรือว่ามัน
救助。
เล่นอยู่นี่ไงอยู่กับผมเนี่ย
助けは来ない。
อยู่ใช่ไหม
อืม
นึกว่าชุบมันแล้วยืนนิ่งเฮ้ยเออเรายังอยู่ในวงอยู่
運がなかったな。
อยู่ปะ
見つけた。アイテム。
ไอ้เพื่อนมึงช่วยหน่อยเว้ยเพื่อนเออ
อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
นะ
ตกใจอะไรเดี๋ยวช่วยเพื่อนช่วย
เย้ยกดผิดอีกแล้ววะ เย้ย
へえ。
โอเคผมได้ใบชุบมาอีกใบละ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอกินไอ้นี่หน่อย
พี่ทยอยทยอยทยอยเข้าวงตามผมมันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังกินเพิ่มเกาะอยู่ กินช้าจังวะ
เอาให้เต็มเอาให้เต็มเอาให้เอาให้พร้อม ขึ้นบนเลยนะขึ้นบนเลยเราขึ้นบนเลย
ลุงลุงช่วยผมด้วยลุง ลุง
โดนเหรอ
ลุงโดน
ใจเย็นใจเย็นกำลังต่ออยู่ เจ็บเจ็บหนักพี่มันเจ็บหนักมาก
ผมดึงให้อยู่
เจ็บหนักมากเจ็บหนักมาก ก่อแตกก่อแตก ก่อแตกใกล้ตายแล้วมั้ง
เออ
แตกแตกแตกซ้ำเลยซ้ำเลยพี่ซ้ำดิ
先輩ほどじゃない
อืม
そうだ。
อืม
เลยเก็บของเก็บของเก็บของ
โอเคนะ
うん。
ช่วยกันช่วยกัน เอาติดหนึ่งในสี่วะ
レベルアップだ。
เฮ้ยลุงโดนอะไรอีกวะ
ถอยมาถอยมาเข้าวงเข้าวง
ของใครอะ
ขึ้นบนขึ้นบน
อยู่ในวงอยู่แล้ว
เฮ้ยมีคนอยู่ข้างบนเสียงอะ
เฮ้ย จะขึ้นไปเหรอ
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยเพราะยังไงวงก็บีบมาให้เล่นข้างบน
เราคนเยอะกว่าอยู่แล้ว cover ก่อน เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผม drop ยาให้เพื่อนดีกว่า
อืม
ยาฟ้าน่ะ
เอาเลยผมเต็มแล้ว ขึ้นดีกว่า
ขึ้นขึ้นสุดเลย
เฮ้ยหนึ่งในสามว่ะรอบนี้
เฮ้ยพี่ตรงนี้
เฮ้ยผมมาแล้ว แปลงร่างไหม
ยังยังยังแคบไป เฮ้ยก่อแตกแล้วพี่ก่อแตก
ไป ให้ผมกระทืบก็ออก
เราต้องหาที่ลงเฮ้ยโอ้โหข้างหน้าเต็มเลยว่ะ
เฮ้ยลุง ลุงมา
ใจเย็นใจเย็น
ลุงผมต้องแปลงร่างแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
ไม่ได้เราต้องแปลง
เฮ้ยไอ้เนี่ยอย่างนัวนัวเกิน
ลุงลุงผมเดี้ยงว่ะ
พี่ เฮียต้องถอยก่อนวะ
เย้ ลุงผมตายแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คานแน่เลย
準備はできた。
คานกี่วิวะสิบวิอะลุง
คานคานหลบไว้พี่ถ้าไม่โดน damage มันจะลุกขึ้นมา
แอบอยู่แอบอยู่
行くぞ。
ลุงยื้อให้หน่อยนะผมกำลัง เจ็ดวิผมจะเกิดแล้ว
いや。まだ死ぬな。
ลุงยังอยู่ป่ะ
อยู่อยู่อยู่พี่ตื่นยัง
ขอกินยาก่อน
เออกินยาเตรียมพร้อมเล่นวงต่อไปเลย เฮ้ยข้างล่างข้างล่างมีวะไอ้เหี้ย มันซ้ำใครวะซ้ำพี่เหรอ
ลุงช่วยด้วย ใช่
広がれ。砕け散れ。
ไอ้เหี้ยไอ้ไอ้ฟ้าไอ้ฟ้ามันไอ้นี่
粉みじんになれ。
มันอยู่นอกวงมันอยู่นอกวงเล่นยาก เฮ้ยไอ้เหี้ย มันมีเพื่อนพี่
いや、本気か。
ผมมาแล้ว แปลงร่างก่อน
อุ้ย
ลุงเป็นไง
ブルーケイン。逃げてみろ。
ลุงลุงช่วยกัน ลุงลุงช่วยช่วยกันดิ
เอาอยู่เอาอยู่
ผมลุยกันอยู่เนี่ยตามมาหน่อย ลุง
ผมอยู่ในถ้ำผมอยู่ในถ้ำ
จะตายแล้ว โอ้ลุงผมตัวใหญ่แล้วผมมันเป็นเป้านิ่ง ฮะ อยากให้ลุงช่วยผม
อยู่ในถ้ำติดอยู่ในถ้ำ ไอ้เหี้ยผมผมดาวพี่
ลุงผมสิบวิเนี่ยช่วยผมหน่อย
ช่วยอะไรติดอยู่ในถ้ำเนี่ยดาว
เพื่อนมันช่วยผมเต็มที่เลยเนี่ย ผมจะเกิดแล้วด้วย
โดนซ้ำว่ะ โดนซ้ำว่ะ
โอ้แม่งตัวใหญ่อีก
<laughs>
โอ้โหลุงผมหนึ่งในสองแน่
ก็สองทีมสุดท้ายก็ทีมเรากับทีมมันเนี่ยแหละ
ๆนั่นแหละ เฮียแล้วผมตายตัวใหญ่แม่งกระทืบ เอาเฮียออกนอกวงอีกกู
<laughs>
โอ้ยโอ้ยวงมันไม่ได้ลุงช่วยผมด้วย
ช่วยอะไรหรอก ตายไปแล้วเนี่ย
หนึ่งในสองก็โอเค
โอ้โหตายวงว่ะ ทีมเราตายวง
อืมตายวง
มาซ้ำแล้วน่ะโบ๊ะ
เวน
โอ้
แม่งผมโดนตัวใหญ่ฆ่า
แล้วคือผมหลบเข้าไปในถ้ำไงแล้วเจอตัวในถ้ำไง
ได้หนึ่งในสอง เหมือนจะได้ตัวหนึ่งนะตอนนี้ผมที่ลุงให้ผมซ้ำ
โอ้ยเราได้ที่สองเว้ยพี่
เออก็โอเค
เออได้ที่สองแต่โอ้โหเราไม่แชมป์ว่ะ
หกหกคืออะไรวะ
โอเคครับทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างสำหรับคลิปนี้เนาะก็เป็น เกม Survival เกมหนึ่งที่สนุกแล้วก็ให้ความรู้สึกแบบถ้าคนที่ดูอนิเมะมาเนาะก็จะรู้ว่าหืมแต่ละตัวแบบแม่งอย่างแจ่มอะอย่างผมนี่ก็เล่นอะไรนะมันชื่ออะไรวะผมจำไม่ได้ชิชิลาอะไรวะชิชิลาอะไรนะพี่
มุระ
เออ ก็เป็นหัวหน้าวิลเลียนแต่ผมผมรู้เลยว่าตัวไหนคือใครแต่ว่าไม่ชื่อภาษาญี่ปุ่นมันพูดยากเนาะ
เดี๋ยวดูกัน
ก็ระบบก็มีพวก shop พวกกาชาปกติเนาะตัวละครก็ตอนนี้ก็มีทั้งวิลเลียนมีทั้งฮีโร่ให้เล่นก็ยังมีไม่เยอะเท่าไหร่ก็
ชิราชิคารากิ
เออจิการากิขอสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะก็ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด
โนมุระ
sub ให้ผมด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าถ้าชอบคอมเมนต์มาเดี๋ยวจะทำให้อีกเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
เนี่ย